สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้ก็ย้ายนะคะ ย้ายสับปะรดสีนะคะ อันนี้เป็นของคุณปุ้ม ขอโทษค่ะ อันนี้เป็นของคุณปุ๊นะคะ อันนี้ของ คุณปุ๊ของ ร้าน ศิวนาถนะคะ ที่ให้บ้านไร่วังพยอมมานะคะ ก็คือสับปะรดสีนะคะ อันนี้ก็ พยายามค่อยๆขยับออกมาที่แดดนะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะมีหน่อขึ้นมาใหม่นะคะหนึ่งหน่อ แล้วก็รู้สึกว่าจะมีต้น หน่อเล็กๆขึ้นมาอีกนะคะ ก็อันนี้ก็ย้ายที่ใหม่นะคะ ก็ มาฟันต้น มะขามเทศนะคะนี่ค่ะ ช่วงตรงนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ก็จะเป็นมะขามเทศคลุมมิดหมดนะคะ ก็เลยมาฟันออกนะคะ เพื่อจะเอามา ตั้งสับปะรดสีนะคะ ย้ายหนีพวกเด็กๆนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นสับปะรดสีของ คุณครูสุนทรนะคะ อันนี้เป็นหน่อที่ ไอ้หนูของยายกัดกินหมดนะคะ แต่ตอนนี้เขาแตกหน่อขึ้นมาใหม่แล้วเขาขึ้นใบใหม่แล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็เอาออกมาไว้แดดได้ประมาณ 4-5 วันนะคะ แต่ก็เป็นแดดคือแดดลำไรนะคะ ทีนี้ย้ายมาอยู่ตรงนี้ก็ จะได้เป็น สับปะรดที่อยู่กลางแดด ไม่แน่ใจว่าเป็น พันธุ์เดียวกันกับของคุณปุ๊หรือเปล่านะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของนาเล็กนะคะ ช่องกิตินายชาแนลนะคะ อันนี้มีหน่อเพิ่มขึ้นมาให้อีกหนึ่งหน่อแล้วนะคะโหดีใจมากๆเลย แต่ก็เอาลงมาไว้ข้างล่าง โดนน้อง สามแสบ กัดไปสักหน่อยนึงนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของคุณปุ๊เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ก็สองกระถางนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นของคุณครูสุนทรนะคะ นี่ค่ะ อันนี้น่าจะเหมือนของคุณปุ๊นะคะ คือใบใหญ่ ปลายใบเริ่มเป็นสีชมพูแล้วนะคะ แค่ออกแดดมาได้3 วันนะคะ คือยังเป็นแดดลำไรนะคะส่องช่วงเช้ากับ ช่วงบ่ายนะคะ ช่วงเที่ยงก็จะอยู่ร่มๆนะคะ นี่ค่ะ ก็ มาจัดเรียงไว้ตรงนี้นะคะ อันนี้ก็เอาหมากผู้หมากเมียย้ายขึ้นมาไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เพื่อสร้างสีสัน แล้วก็มีอากาเวปากนกแก้วนะคะ อยู่กระถางหนึ่งก็เลยย้ายมาไว้รวมๆกันนะคะ คิดว่า เป็นไม้ในลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ก็จะมาจัดรวงตรงนี้นะคะ เดี๋ยวก็ จะนำเอา ลิ้นมังกรมูนไซนะคะ มาตั้งที่นี่ด้วยนะคะ ตรงนี้ก็ยังเก็บกิ่งมะขามเทศไม่หมดนะคะ ไม่ไหวนะคะ มดแดงเยอะมากๆเลยนะคะ ก็ต้องปล่อยให้เขาซาซาแล้วเอาแป้งฝุ่นมาโรยนะคะ ถึงจะได้ผลนะคะ ให้เขาหนีไปก่อน แล้วก็จะเอามูนไซมาตั้งนะคะนี่ค่ะ ก็ไม่แน่ใจว่ามาตั้งตรงนี้มันจะดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่า ข้างล่างก็จะเป็นเสานะคะ เสาปูนที่ บ้านไร่วังพยอม ตอนแรกว่าจะปลูกบ้านนะคะ ก็คือใช้เสา ที่สั่งหล่อมัดพิเศษนะคะ ก็ พอดีมีปัญหานะคะ ปัญหาทุกอย่าง ก็เลยยังไม่ได้ปลูกบ้านนะคะ ก็เดี๋ยวมาเรียงไว้ตรงนี้ก่อน ตอนนี้เราก็จะเรียงมาแค่นี้ก่อนนะคะ ก็จะมี อันนี้ก็เป็นต้นสลัดไดด่างนะคะ ด่างเผือกนะคะ ทั้งต้นนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นมูนไซส์นะคะ แล้วก็จะมี สลัดไดด่างกับ สับปะรดสีนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นคอนโดนางฟ้านะคะ อันนี้ตั้งไว้กับดินนะคะ ส่วนข้างล่างแถบนี้ก็เป็นต้น วาสนานะคะ ส่วนอันนี้ข้างบนก็ จะเป็นสลัดไดเหมือนกันนะคะ สลัดไดที่มีด่างนะคะ ด่างเขียวแล้วก็เหลืองนะคะ ข้างบนนี่เป็นเหลืองนะคะ สีจะไม่ค่อยแจ่มนะคะ สีเหลืองกับสีขาวจะต่างกันนะคะนี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น สลัดไดดะลายของนเล็กนะคะ ช่องนเล็กกิตนายชาแนลนะคะ นี่ค่ะ ส่วนตรงนี้ก็เป็นสับปะรดสีของน้าเล็กอีกเหมือนกันนะคะ ใบสวยมากนะคะ ตอนนี้แตกหน่อให้มาอีกหนึ่งหน่อนะคะ โหดีใจมากๆเลยนะคะ อยากได้แต่งสวนคุณตานะคะ อันนี้ก็ เอามาตั้งเก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ รอถากถางสวนคุณตาแล้วก็จะย้ายไปไว้ในสวนคุณตานะคะ สำหรับชุดนี้ก็จะย้ายไปไว้ในสวนคุณตาหมดนะคะ วันนี้ก็เลยพาเพื่อนๆมา จัดวางหรือว่าจัดเรียงเพื่อลำเลียงออกไปสวนคุณตานะคะ แต่จะเมื่อไหร่ไม่รู้นะคะ จะเป็นปีนี้หรือจะเป็นปีหน้า อันนี้ต้องรอว่ากันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้บ้านไร่วังพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ